เอ๊ะใครมาเบิ้ลรถหน้าบ้านนะ เอ้ายังไม่ไปอีก ไม่ไหวละ เฮ้ยน้องเอ็งทำอะไรวะ
อะไรนะพี่
ทำอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เอ็งทำอะไร
โอ้รถผมแรงครับผมเป็นเด็กแว้นครับ ผมจะเอารถไปแรงครับ
เอ็งยังมาเบิ้ลรถงี้ไม่ได้นี่มันเสียงดังรู้ไหม
เอาเลยครับ
มันเสียงดังรบกวนคนอื่นเอ็งรู้ไหมเนี่ย
ผมไม่รู้ครับผมเป็นเด็กแว้นครับผมแว้นอย่างเดียวครับ
เอ็งรู้หรือเปล่าเบิ้ลรถเนี่ยไอ้ก๊าซไอเสียที่เอ็งออกมาเนี่ยมันเป็นมลภาวะต่อโลกรู้ไหม
ผมเป็นเด็กแว้นผมไม่รู้พี่มีอะไรจะแนะนำผมหรือเปล่า
เอางี้เดี๋ยวพี่พาเอ็งไปดูดีกว่าว่าที่เอ็งเบิ้ลรถเนี่ยมันเกิดเป็นมลภาวะยังไงและมันทำให้โลกร้อนได้ยังไง มาตามพี่มา เนี่ย การลดโลกร้อนอ่ะมันก็มีหลายวิธีแต่ทำให้โลกร้อนก็มีอีกหลายวิธีเหมือนกัน อย่างเช่นการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองเนี่ย มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม และทำให้โลกร้อนได้ เนี่ย ดูตัวอย่างที่ไม่ดีนี่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง อย่างนี้ต้องโดน เนี่ยมันคือตัวอย่างที่ไม่ดี ทีหลังอย่าไปทำนะ ไป ไปดูอีกวิธีหนึ่งลดโลกร้อนได้ นี่ขยะที่เราต้องรีไซเคิลเนี่ยเราแยกเป็นประเภทประเภทไว้ อย่างแรกก็นี่ ขวดพลาสติกสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ นี่ก็เป็นขวดแก้วหรือขวดเบียร์ก็สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้
แล้วขวดเหล้าเหรอครับ
เป็นตลกไหมเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะอย่าตลก อีกอย่างหนึ่งคือพวกขยะเปียกหรือขยะทั่วไปนี่ที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้นี่พวกนี้เราแยกไว้อีกที่หนึ่ง เข้าใจหรือยัง
ครับผม
นี่พี่บอกให้เองดู เองสังเกตรถไหม รถเยอะไหม
ครับเยอะอยู่
เยอะ รถเยอะก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปข้อดีคือเราจะไปไหนมาไหนมันก็สะดวกและง่ายเพราะเรามีรถส่วนตัวใช่ไหม แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม นี่แหละต้นเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้โลกร้อน เพราะว่ารถเนี่ยรถเยอะเนี่ย ก็ย่อมปล่อยก๊าซพิษจากท่อไอเสียออกมาเยอะ ก็เกิดเป็นมลภาวะที่ไม่ดีแล้วก็เกิดโลกร้อน ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ย เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้าเราไปทางเดียวกัน ก็ควรใช้รถคันเดียวกัน เพื่อเป็นการลดโลกร้อน ลดมลพิษด้วย เอ็งว่าจริงไหม
ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้นี่ต่อไปผมจะไม่แว้นแล้วครับ
ต่อไปอย่าไปรถหน้าบ้านนะ
ครับผม
มันเสียงดังรบกวนและปล่อยมลภาวะด้วย
ครับผมรู้แล้วครับว่าโลกร้อนเป็นยังไงแล้วทำให้คนเดือดร้อนยังไงผมเข้าใจดีครับ
รู้อย่างนี้แล้วก็ปฏิบัติตามด้วยแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ที่ให้ความรู้ผม
โอเค ไปงั้นเรากลับ
เฮ้ยพี่นั่นคนกำลังทำอะไรน่ะ
เฮ้ยนี่มันแก๊งปลาหินนี่หว่าอย่างนี้ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว นี่แหละเองดูไว้น้องไอ้พวกมารสังคมต้องเดินแบบนี้ไอ้ปลาหินนี่เป็นมารสังคมจริงถ้าเกิดเขารับอุบัติเหตุมาจะว่ายังไงใช่ไหมใครเดือดร้อน ญาติพ่อแม่พี่น้องเขาเดือดร้อน เองดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าทำอีก
ต้อง ขอบคุณพี่มากเลยนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโลกร้อนผมได้ความรู้เยอะมากครับต่อไปผมจะไปปรับปรุงตัวเองครับ
ดีแล้วรวยก็ดีจะได้เอานำไปใช้ เพื่อที่โลกเราอ่ะจะได้ลดภาวะโลกร้อนลงได้บ้าง เราต้องเริ่มจากเราตัวเราก่อนถึงเริ่มไปสังคมขึ้นไปเรื่อยๆ ดีล่ะดูแล้วก็ดีแล้วนำไปใช้น้องนะ
ขอบคุณครับพี่
ยังไงก็แยกย้ายแค่นี้แหละพี่ก็ขอตัวเข้าบ้านก่อน ไป ขับรถดีๆนะ เฮ้ยไอ้นี่มันสอนยากสอนเย็นจริงๆเลย เฮ้ย เอ้าขนมพี่นี่
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause